รายการนี้เป็นรายการสอนภาษาเกาหลีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย 안녕하세요 กลับมาพบกับพี่ซอนินในรายการคานาดา รายการสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลีและประโยคง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่จะให้น้องๆทุกคนได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนภาษาเกาหลีกันอย่างสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ น้องๆ คะ ครั้งที่แล้วเราได้รู้จักวันและเดือนในภาษาเกาหลีกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อที่คำว่าปี ซึ่งภาษาเกาหลีก็คือคำว่าญอนนั่นเองค่ะ สมมุติถ้าเราจะบอกว่าปี 2016 เราก็จะพูดได้ว่า 2016년 นั่นเองนะคะ ซึ่งประเทศเกาหลีเนี่ยก็จะใช้เป็นปีคริสต์ศักราชแบบสากลนั่นเอง แต่การเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนแบบจีน เริ่มต้นที่ปี เดือน แล้วก็วันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วันพุธที่ 13 เดือนกรกฎาคม ปี 1991 เราก็จะพูดเป็นภาษาเกาหลีได้ว่า 1991년 10월 13일 수요일 นั่นเองนะคะสำหรับวันเดือนและก็ปีเนี่ยน้องๆสามารถเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการจะพูดได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมใช้ตัวเลขแบบจีนอย่างที่พี่ซอนินเคยสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ พี่ซอนินขอยกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ เช่น วันอังคารที่ 15 เดือนมีนาคม ปี 2015 เราจะพูดเป็นภาษาเกาหลีได้ว่า 2015년 3월 15일 화요일 นั่นเองค่ะ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกฝนกันนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 년 แปลว่า ปี 2016년 แปลว่า ปี 2016 1991년 7월 13일 수요일 แปลว่า วันพุธที่ 13 กรกฎาคม ปี 1991 2015년 3월 15일 화요일 แปลว่า วันอังคารที่ 15 มีนาคม ปี 2015 หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้พี่ซอนินขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อันยอง